สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปรับชมความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันอีกแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่ง ได้มาตั้งกระทู้ถามไว้ในเว็บไซต์ Reddit นะครับว่าเหตุใดชาวเวียดนามจำนวนมากถึงหยาบคายและไม่เป็นมิตร เมื่อเทียบกับชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศอื่นๆ โดยเขาได้บรรยายไว้ว่า เขาเคยไปอยู่อาศัยในหลายเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคนเวียดนามก็เป็นคนที่หยาบคายและน่ารังเกียจที่สุด เป็นสังคมที่โหดร้ายที่เต็มไปด้วยโจรและคนโกหก พวกเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักโตและขาดความรับผิดชอบ ที่จะพยายามทำให้คุณเศร้าโศกทุกครั้ง ฉันจะไม่กลับไปที่นั่นอีก นักท่องเที่ยวที่กลับไปที่นั่นมีเพียง 5% เท่านั้น เมื่อเทียบกับการกลับไปเที่ยวอีกครั้งถึง 40% ของประเทศไทย ฉันคิดว่าตัวเลขพวกนี้สามารถบ่งบอกได้อย่างชัดเจน ฉันไม่อยากจะพูด แต่ว่าฉันพบว่าชาวเวียดนามนั้นหยาบคายและไม่เป็นมิตร พวกเขาไม่มีองค์ประกอบของมนุษย์เลย พวกเขาเป็นคนเห็นแก่เงิน และหวาดระแวงชาวต่างชาติ แท็กซี่ที่นั่นโวยวายใส่ฉัน และพูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับประเทศของฉัน พวกเขาเรียกตัวเองว่าเป็นคนใจกว้างรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น และมันก็ห่างไกลจากความเป็นจริง แม้แต่ชาวเวียดนามที่อยู่ต่างประเทศ ก็ยังเลือกปฏิบัติต่อชาวกัมพูชาที่มาจากกัมพูชา มันน่าผิดหวังมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่ต้องอาศัยการท่องเที่ยว แต่ไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ได้มีชาวต่างชาติหลายท่านได้มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ โดยผมก็จะนำเสนอความคิดเห็นบางส่วนให้เพื่อนๆได้รับชมกัน พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกเป็นชาวแคนาดาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า มันไม่ใช่ประสบการณ์ของฉัน บางทีคุณอาจจะพิจารณาจากประสบการณ์ส่วนตัวของคุณ และการที่คุณอธิบายพวกเขาว่า เป็นคนที่หยาบคายและน่ารังเกียจที่สุด เป็นสังคมที่โหดร้ายของโจรและคนโกหก ฉันจะบอกว่าสิ่งที่คุณรับรู้เกี่ยวกับพวกเขา มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ฉันได้สัมผัสมา โดยฉันได้ไปมาแล้ว 49 ประเทศทั่วโลก แล้วก็ได้มีผู้ที่มาตอบกับคอมเมนต์นี้ไว้ว่า เพียงเพราะไม่ใช่ประสบการณ์ของคุณ ไม่ได้หมายความว่าข้อความนั้นไม่เป็นความจริง คุณสามารถเขียนรีวิวที่ต่างออกไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงได้ โดยไม่ต้องตำหนิความคิดของผู้อื่น ส่วนฉันเห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้ พวกเขาไม่ใช่กลุ่มคนที่อบอุ่นและเป็นมิตรที่สุด ให้ไปประเทศไทยหรืออินโดนีเซียแทน ความคิดเห็นท่านต่อมา มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคน ฉันไม่ปฏิเสธว่ามีหลายคนที่หยาบคาย แต่ส่วนใหญ่ที่ฉันรู้จักไม่เป็นอย่างนั้น ฉันขอถามได้ไหมว่า คุณไปอยู่เวียดนามนานเท่าไหร่ และไปอยู่ที่เมืองไหน และเจ้าของกระทู้ได้มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ไว้ว่า จากประสบการณ์ของฉัน ฉันยืนยันได้ว่า ชาวเวียดนามจำนวนมาก แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ดูถูกชาวกัมพูชาที่ผิวคล้ำและด้อยกว่า ชาวเวียดนามก็เหมือนกับคนเอเชียส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบผิวคล้ำ ครั้งหนึ่งฉันเคยเห็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่ว่า คนเวียดนามที่สวยคือคนผิวขาว และมีหน้าตาแบบเอเชียตะวันออก ส่วนคนเวียดนามที่ไม่สวยจะมีผิวคล้ำและหน้าตาแบบคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันเป็นเรื่องน่าเศร้า ที่ชาวกัมพูชามีรูปร่างหน้าตาแบบที่ชาวเวียดนามไม่ชอบ และพวกเขาจะโกรธถ้ามีคนไปบอกพวกเขาว่า หน้าตาเหมือนคนกัมพูชา แต่ถ้ามีคนไปบอกพวกเขาว่าหน้าตาเหมือนเกาหลี จีน หรือญี่ปุ่น นั่นจะเป็นเหมือนคำชม ส่วนฉันนั้นอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้กับฮานอย ท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประสบการณ์ของฉันเหมือนกับเจ้าของกระทู้ คนที่นี่หยาบคาย ฉันมาที่นี่2 เดือน และฉันก็ถูกทำหยาบคายมากกว่า 30 ครั้ง ส่วนใหญ่เกิดจากคนท้องถิ่นและคนขับแท็กซี่ เหตุการณ์ส่วนใหญ่เกิดเพราะเรื่องเงิน หรือไม่ก็พวกเขาพยายามฉ้อโกงฉัน ถ้าคุณไม่รู้ราคามาก่อน มันจะเป็นการโต้เถียง และพวกเขาก็จะไม่ทอนเงินคุณ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันไปซื้อเสื้อราคา 55,000 ดง ป้ายราคาเขียนไว้อย่างนั้น แต่พอฉันจ่ายเงิน 100,000 ดง คนขายก็ไม่ทอนเงินให้ฉัน และพาพวกมารุม และไล่ฉันออกจากร้าน และอีกครั้งหนึ่งเพื่อนของฉันโต้เถียงกับแท็กซี่ เนื่องจากโดนเก็บค่าโดยสาร 200,000 ดง หรือประมาณ 300 บาท กับระยะทางแค่ 8 กิโลเท่านั้น ซึ่งเป็นราคาที่แพงผิดปกติ ที่จริงตอนแรกเราโดนเรียก 250,000 ดง แต่เราตกลงกันได้ที่ 200,000 ดง และอีกครั้งหนึ่ง ฉันนั่งแท็กซี่กลับโรงแรม คนขับแท็กซี่ไม่รู้จักเส้นทาง ฉันเลยให้แท็กซี่ใช้โทรศัพท์ของฉันเพื่อดูแผนที่ และใช้ระบบนำทาง และเมื่อฉันลงจากรถ คนขับแท็กซี่ก็รีบขับออกไปอย่างรวดเร็วโดยไม่คืนโทรศัพท์ให้กับฉัน ฉันได้ให้ทิปเขาเป็นจำนวนมาก ฉันหวังว่าเขาแค่ลืมและเขาจะกลับมาคืน แต่ฉันก็ไม่เห็นเขาอีกเลย และเมื่อฉันไปถามทาง คำตอบที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็น no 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 พร้อมทั้งโบกมือไล่ให้ไปไกลๆจากพวกเขา ฉันเจอเหตุการณ์อย่างนี้มากกว่า 20 ครั้งที่เวียดนาม ท่าทางของพวกเขาคือไม่มีความเต็มใจที่จะช่วยเหลือ แต่ก็มีผู้คนที่ดีอยู่ที่เกาะกัตบา ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือโฮมสเตย์ ที่เกาะกัตบาผู้คนที่นี่เป็นมิตรมาก และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณโทรไปติดต่อบริษัทต่างๆ ถ้าคุณไม่ได้พูดภาษาเวียดนาม พวกเขาจะวางหูใส่คุณ แล้วมันเกิดขึ้นกับฉันมากกว่า 10 ครั้ง และมีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันจะนั่งเรือข้ามฟากที่ปกติราคา 100,000 ดง โดยฉันเคยขึ้นมาหลายรอบแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง พนักงานที่นั่นพยายามจะเก็บเงินฉัน 120,000 ดง ฉันพยายามโต้เถียงกับเขา แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไล่ฉันไม่ให้ขึ้นเรือ นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์หยาบคายอื่นๆอีกมากมาย เวียดนามนั้นเหมือนเมืองป่าเถื่อน ที่ผู้คนจะทำอะไรก็ทำ มันแทบจะไม่มีกฎหมายดูแล การที่คนมาด่าคุณหรือพยายามฉ้อโกงคุณนั้น มันเป็นเรื่องปกติมากที่พบได้ตามท้องถนน ฉันคิดว่าประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่สวยงาม นั่นทำให้ฉันคิดว่าทำไมนักท่องเที่ยว 5% ถึงได้กลับมาเที่ยวที่นั่นอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันเห็นด้วย ประสบการณ์ของฉันที่เวียดนาม ชาวเวียดนามบางคนก็หยาบคาย แล้วก็ด่าคุณได้โดยไม่มีเหตุผล นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่มีความอดทน หรือมองว่าคุณนั้นงี่เง่าในสายตาพวกเขา ซึ่งมันค่อนข้างน่ารำคาญ ความคิดเห็นต่อมาจากอินเดีย ฉันเป็นคนอินเดีย และนั่นไม่ใช่ประสบการณ์ของฉัน ฉันทำงานร่วมกับชาวเวียดนามมากมาย คนที่หยาบคายที่สุดคือชายชราคนหนึ่ง แต่ฉันคิดว่าเขามีภูมิหลังที่ยาก และไม่ใช่ชีวิตที่ง่าย เขาเป็นมิตรมากในไม่กี่ปีต่อมา ฉันไม่เคยไปเวียดนามเลย แต่ก็เจอชาวเวียดนามหลายคนในต่างประเทศ เพื่อนของฉันทุกคนที่ไปเวียดนาม ไม่มีอะไรนอกจากแง่บวกเกี่ยวกับสถานที่นั้น และเพื่อนของฉันก็เป็นชาวทมิฬ ดังนั้นเขาจึงมีสีผิวเข้ม ชาวเวียดนามไม่ได้เหยียดสีผิวของเขา ไม่เช่นนั้นเพื่อนของฉันคงจะบ่นให้ฉันฟังอย่างแน่นอน มาตรฐานความเป็นมิตรของฉันอาจจะแตกต่างจากของคุณ ฉันคิดว่าคนเวียดนามค่อนข้างดี และไม่มีความรู้สึกรุนแรงกับพวกเขา ท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้อย่างยิ่ง ฉันอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 30 เดือน และมีเพื่อนที่ดี จากนั้นฉันก็ได้ปั่นจักรยานผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนไทยนั้นเป็นมิตรหรือไม่ก็ธรรมดาทั่วไป ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่จะเป็นมิตรมาก ส่วนคนเวียดนามนั้นน่าเกลียดมาก มีผู้ชายขี้เมาตัวเล็กๆ คนหนึ่งเริ่มทะเลาะกับฉันในคาเฟ่ ในขณะที่ฉันกำลังกินอาหารเช้า เขาเตี้ยจนต่อยปลายคางฉันไม่ถึง คนเวียดนามส่วนใหญ่จะไม่ตอบคุณเมื่อคุณทักทาย และแทบจะไม่เคยยิ้มเลย บางคนก็ร้องคาราโอเกะตอนตีหนึ่งให้เสียงดังจนคนแถวบ้านได้ยิน ความคิดเห็นต่อมาเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ซึ่งจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายที่จะนำเสนอในคลิปวิดีโอนี้ ฉันเห็นด้วย ไม่ใช่แค่คุณเท่านั้น ฉันก็เคยเจอเหตุการณ์ความหยาบคายมาด้วยตัวเอง ในฐานะของฉันที่เป็นชาวเวียดนาม ฉันบอกไม่ได้ว่ามันมีเยอะขนาดไหน แต่ว่าชาวเวียดนามนั้นเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ทั้งในโลกออนไลน์และในชีวิตจริง เมื่อหลายปีก่อน ฉันได้ไปร้านกาแฟ และเห็นผู้หญิงเวียดนามสาดน้ำใส่หน้าแฟนหนุ่มของเขา ซึ่งเป็นชาวต่างชาติผิวขาว ฉันนั่งโต๊ะข้างๆกับพวกเขา และฉันมั่นใจว่าผู้ชายต่างชาตินั้นไม่ได้ทำอะไรผิด และเขาดูเป็นคนสุภาพมาก และเขาก็ได้พูดขึ้นว่า เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่นี่ถึงได้หยาบคายนัก ฉันในฐานะที่เป็นคนเวียดนาม รู้สึกอับอายมาก ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะระบบการศึกษาที่ย่ำแย่ สรุปก็คือ ถ้าคุณจะมาเวียดนาม หรือตอบโต้กับชาวเวียดนามทางออนไลน์ ฉันอยากให้คุณเตรียมตัวกับสิ่งที่ไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้น คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอความคิดเห็นของชาวต่างชาติให้เพื่อนๆได้รับชม ไม่ได้รับรองว่าความคิดเห็นเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และถ้ามีความผิดพลาดในการแปล ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ